พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ชาแนลก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คุณทนายรณรงค์ ก็บวชไปแล้วนะครับ บวชไปหลายวันแล้วไม่ได้หลายวันหรอกครับ บวชไปเมื่อวานนี้นะครับ ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับตอนนี้ก็เป็นหลวงพี่ หลวงพี่รณรงค์ไปแล้ว บวชที่วัดป่าภูทับเบิกเพชรบูรณ์ นะบวชที่ดีซะด้วยครับข้างบนนั้นก็ไม่ได้ร้อนเท่าที่ควร ไม่ได้ร้อนเหมือนข้างล่างครับก็อากาศก็ดีขึ้นหน่อย นะ แล้วก็ขออาศิกรรมกับ อโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง <coughs> เพราะว่าจริงเจ้ากรรมนายเวรของทนายรณรงค์เยอะนะครับหลวงพี่รณรงค์เยอะเยอะมากอยู่แล้ว ก็เป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมครับ ข้าพเจ้า รณรงค์แก้วเพชร กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณ สรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนในภพต้นชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอกรรมในกรรมทั้งปวงนั้นขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มารดาบิดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทุกๆท่านได้โปรดรับรู้และยกโทษอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากพันธสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะในชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนและเจ้านายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น นับจากวันนี้เป็นต้นไปด้วยอานิสงส์แห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาดีแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและผลบุญที่เกิดจากการให้อโหสิกรรมในวันนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวบิดามารดาครูบาอาจารย์วงศาคณาญาติผู้มีพระคุณทุกท่าน มิตรสหายตลอดจนถึงบริวารและคนที่รักทั้งหมดทั้งสิ้นจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ มีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้ประสบแต่สิ่งที่ดีอย่ามีทุกข์คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเถิด นิพพานะปัจจโยโหตุนะครับ <coughs> นั่นก็คือคำขอเข้ามา โอเคนะครับ ก็รวมไปหมดแล้วครับ รวมจากคำที่ทนายรณรงค์ก็เคยกล่าวร้ายเวลาไลฟ์สด ด่าคนนู้นด่าคนนี้ ก็เคยเอาคนนู้นคนนี้มาแขวนแล้วก็โจมตีผิดบ้างถูกบ้าง ท่านก็โหสิกรรมทั้งหมดแล้ว ก็พอสึกจากพระท่านก็คงจะประพฤติปฏิบัติตัวใหม่ นะครับการที่เราเป็นทนายความ ทนายความไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับทนายความมันก็เป็นวิชาชีพ ในการที่จะช่วยคนอยู่แล้ว แต่ถ้าทนายความที่ดีนะครับรู้ว่าลูกความไปฆ่าคนตาย ทนายความที่ดีเขาก็ไม่พยายาม จะหาข้อมูล หาเล่ห์เหลี่ยม ทำให้ลูกความนะพ้นผิด ทนายความที่ดีนะ พ้นผิด เขาก็จะบอกให้ลูกความเขายอมรับสารภาพ จะได้ลดโทษ ใช่ไหม เหมือนกันเรารู้ว่าลูกความเราค้ายาเสพติดลูกความเราผิด ค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ ทำแชร์ลูกโซ่เรารู้ลูกความมันเป็นงั้น เราก็ควร จะคุยให้เขารับผิดไป ไม่ใช่ไปหาเล่ห์เหลี่ยมไปเป็นทนายโจร ไปวิ่งเต้นอัยการไปวิ่งเต้นศาล ทำทุกวิถีทางทำพยานหลักฐานวิ่งเต้นตำรวจก่อน วิ่งจนตำรวจทำให้ตำรวจทำสำนวนอ่อน เสร็จปุ๊บพอส่งไปอัยการเมื่อสำนวนอ่อนแล้วก็วิ่งเต้นอัยการทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น อ่ะว่าสำนวนหลักฐานมันไม่เพียงพอก็ยกคำร้องไป แต่ถ้ามันไม่ได้เรือบาก็แล้วก็ให้อัยการวิ่งเต้นอัยการให้ทำเรื่องสู่ศาลเรื่องมันได้ซอฟซอฟลงศาลได้ตัดสินให้ ลูกความเราพ้นผิด อันนี้เป็นทนายที่เหี้ยทนายที่เลวครับ จรรยาบรรณทนายความไม่เป็นไม่มีอย่างนี้นะครับไม่มีอย่างนี้โดยเด็ดขาด อ่ะ ก็ขอให้ทนายรณรงค์พอสึกเป็นพระก็มาเป็นทนายความที่ดีวิชาชีพส่วนการเป็นยูทูบเบอร์นั้นก็ไม่ว่ากันไป ก็จะพูดกันไปเหมือนผมนะครับผมก็เคย พระอาจารย์วัดเขาชีนะครับท่านเป็นเกจินะ ท่านก็เตือนผมว่า ต่อไปเนี่ยอย่าไปคิดร้ายใครอย่าไปด่าใคร อย่าไป โจมตีใคร ผมก็บอกว่าหลวงพ่ออาชีพผมมันเป็นอย่างนี้ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับผมต้องวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวต่างๆท่านบอกการวิพากษ์วิจารณ์ไม่เป็นไร แต่เราต้องวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ได้คิดจะไปทำร้ายไม่คิดจะไปโจมตีไม่คิดไปด้อยค่าไม่ได้คิดไปให้ร้ายใคร ก็ทำไปได้ นะครับผมก็ยึดคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อวัดเขาชี มาโดยตลอดเช่นกัน ทนายรณรงค์เขาก็อยู่ในกลุ่มอยู่ในแก๊งอยู่ในกวนของทนายตั้มนะครับก็มีกวนมีแก๊งนะครับแก๊งพวกนี้เขาก็จะมีเจ้าของรายการโทรทัศน์ รายการทีวีชื่อดัง อ่าจะเป็นเจ้าของแล้วเขาก็จะมีแก๊งมีทนายมีแต่ยูทูบเบอร์มีแต่คนที่เก่งทางศาสนามีที่คนที่เก่งทางนู้นนี้ทางไสยศาสตร์ก็จะไปรวมอยู่ในกวนอยู่ในแก๊งจริงๆไปพูดอย่างนั้นมันก็น่าเกลียดก็คือเป็นทีมงานนะครับ ทีมงานอะ เสร็จปุ๊บพวกนี้ก็จะได้ออกโทรทัศน์บ่อยๆได้ออกนำเสนอเรื่องนู้นเรื่องนี้บ่อยๆมันก็ทำให้มีชื่อเสียงเยอะๆออกโทรทัศน์มันก็ดังขึ้นเยอะๆดังขึ้นเยอะคนก็มักจะเชื่อนะครับในสมัยก่อนโบราณนั้นนะครับมีวิทยุกระจายเสียงนะครับ การที่พูดในวิทยุกระจายเสียงออกไป คนเชื่อไปบอกว่าปุ๋ยยี่ห้อนี้ดี ชาวไร่ชาวนาฟังแล้วก็เชื่อเพราะว่าเอ้ยมันต้องเจ๋งว่ะถ้ามันไม่เจ๋งจริงมันไม่ออกทางวิทยุได้หรอกนะ พอมีเริ่มมีโทรทัศน์ก็อย่างนั้นแหละครับ พอได้ออกโทรทัศน์ทำเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรโอมันก็น่าเชื่อถือ ก็ซื้อของกันไปเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันก็คล้ายๆกันนะครับ ทนายรณรงค์ก็รู้นะครับ เรื่องว่าไอ้โดนเรื่องมารมารยาททนายความมาไปถามท่านท่านจะมีความรู้เยอะเลย นะครับเพราะว่าท่านเคยโดนสั่งพักใบอนุญาต ทนายความหนึ่งปีนะฐานผิดมารยาททนายความนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านู่นนะ สภาทนายความในพระบรมราชานูปถัมภ์มีหนังสือแจ้งคำสั่งคดีมารยาททนายความถึงศาลทั่วประเทศ โดยเนื้อหาว่าตามที่สำนักงานศาลยุติธรรมได้มีหนังสือขอความร่วมมือลงวันที่ถึงนายกสมาคมแจ้งคำสั่งลงโทษประพฤติมารยาททนายความเพื่อสมามีหนังสือแจ้งคำลงโทษกรณีทนายความประพฤติผิดมารยาททนายความโดยเฉพาะอย่างยิ่งการห้ามทำการเป็นทนายความและการลบชื่อจากทะเบียนทนายความให้ศาลทั่วประเทศทราบ ในโอกาสแรกสภาทนายมีคำสั่งไม่ต้องรอให้คดีสิ้นสุดจากสภา นายกพิเศษแห่งสภาซึ่งรายชื่อของทนายความที่โดนลงโทษมีทั้งหมดสิบสามคน หนึ่งในนั้นก็มีทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม <coughs> ซึ่งสำนักทะเบียนสภาความได้แจ้งคำสั่งหมายทนายความ ได้มีการลงโทษทนายความที่ประพฤติมารยาทผิดมารยาทดังนี้ลำดับที่แปดนายรณรงค์แก้วเพชร ใบอนุญาตทนายความประเภทตลอดที่ใบอนุญาตที่ หนึ่งสี่แปดหนึ่งทับสองห้าห้าสาม ซึ่งมีสำนักงานอยู่ในเขตอำนาจศาลจังหวัดนนทบุรีประพฤติผิดมารยาททนายความตามข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมารยาททนายความ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ข้อ สิบ วงเล็บสอง ข้อ สิบสอง วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง และข้อ สิบแปด เป็นคดีมารยาททนายความคดีดำเลขที่ สองหกเจ็ด ถึง สองหกแปดทับสองห้าห้าเก้า คดีแดงเลขที่ แปดสิบสองทับสองห้าหกสี่ คำสั่งลงโทษห้ามทำการเป็นทนายความมีกำหนดหนึ่งปีมีผลตั้งแต่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและคำสั่งลงโทษห้ามทำการเป็นทนายความมีกำหนดหกเดือนมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้ หกสิบห้า ก็หมดโทษไปแล้วนะครับ ก็อยากให้ทนายรณรงค์ก็มาพูดถึงเรื่องนี้เรื่องมารยาททนายความ เห็นทนายเดชามาพูด ก็ไม่รู้ว่าทนายเดชาเคยโดนเคยเคยโดนโดนคดีนี้หรือเปล่า ถ้าทนายเดชาไม่เคยโดนนะครับ ก็ไม่ควรที่จะออกมาพูดเรื่องนี้ ให้คนที่มีประสบการณ์เข้ามาพูดจะดีกว่า ก็ไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรครับ ใครก็ทำผิดกันได้ ก็ไม่ได้ผิดร้ายแรงอะไร ก็แค่โดนพักหนึ่งปีเท่านั้นเองนะครับ ถ้าผิดมากๆก็โดนถอนถอนชื่อออก แต่ถอนชื่อนะครับเขาก็ยังมีกำหนดเวลานะเลยไปกี่ปีก็ไม่รู้ครับ ก็มีสิทธิ์มาสอบใหม่มามาทำใหม่ ก็ยังได้นะครับ แล้วก็มีกติกาของสภาทนายความเขา นั่นแหละครับ อันนั้นคือเรื่องราว ที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่เสนอนะครับ ก็ในแง่มุมที่ผมจะนำเสนอผมก็ไม่สนใจหรอกครับใครจะชอบหรือใครจะไม่ชอบ เพราะก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้คนชอบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> จะชอบหรือจะเกลียดก็ไม่เป็นไรก็มาซื้อหนังสือผมหน่อยครับการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจครับ ขายเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเอ๊ะทำไมมันขายแพงจังวะ ก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับผมเอาเงินไปซื้อข้าวครับ ข้าวสารถุงละห้ากิโลครับไปให้คนยากไร้แล้วไปซื้ออาหารให้กับหมาเร่ร่อนครับก็เลยต้องขายแพง แล้วก็ค่าส่งฟรีนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจ ก็เข้ามาใน Facebook ของผมนะครับ Facebook กิจพลเดชวิสัยหรือ Facebook ดอกเตอร์กิจพลเดชวิสัย แล้วก็วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนครับจะมีพิธีบวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ที่วัดราชบุรณพิษณุโลกข้างเจดีย์พันปีตรงข้ามแม่น้ำน่านนะครับนอกจากพิธีบวงสรวงแล้วก็จะมีพิธี มีโรงทานนะครับและพิธีจุดเทียนเสริมดวงชะตาก็ inbox เข้ามาคุยใน Facebook เช่นกันหรือจะสนับสนุนช่องกิจโพสต์แชร์โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ ที่ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน